How do I look at it? It's okay. I don't see anything. Maybe slow internet. สวัสดีค่ะสาวๆ อยู่ภูเก็ตค่ะ ทักทายจากภูเก็ตค่ะ มองไม่เห็นคอมเมนต์ เพื่อนๆมองไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ ให้ดูนะคะ วิวภูเก็ตค่ะเพื่อนๆ คลื่นสูงมากเลยค่ะ เสียงชัดเจนไหมคะเพื่อนๆ เสียงชัดเจนไหม ทักทายจากภูเก็ตค่ะ สวัสดีทุกๆ user เลยค่ะ ทักทายจากภูเก็ตค่ะ เอาวิวสวยๆภูเก็ตมาฝาก I will walk a little bit เพื่อนๆดูผู้ชาย ผู้ชายนอนตีพุง กลับกล้องมาก่อน โอ้ หลุด โอ้ เดินเล่นหนีผู้ชายก่อน คลื่นสูงค่ะเพื่อนๆ ทักทายจาก ภูเก็ตค่ะ ไม่กล้าโชว์จักรแลโชว์ชุดว่ายน้ำได้ สวัสดีค่ะ ทะเลภูเก็ตค่ะเพื่อนๆ วิวสวยนะคะ เดี๋ยวจะหาเวลาเดินไปตรงนู้นกันสองคนตายาย เพื่อนๆเขาปักธงแดงห้ามว่ายน้ำนะคะ เดินเล่นริมชายหาดได้นะคะ ธงแดงนะคะ เดินเล่นริมชายหาดได้ แต่เขาห้ามลงว่ายน้ำสวยใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เสียงคลื่นดังไหมคะเพื่อนๆ ระหว่างเสียงคลื่นกับเสียงพัดใครเสียงดังกว่ากัน ใครเสียงดังกว่ากัน ขอบคุณค่ะ แชร์ให้หน่อยค่ะเพื่อนๆแชร์ให้หน่อยค่ะ จะไลฟ์เครื่องนู้น ไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะเพื่อนๆ อีกเครื่องหนึ่งไม่มีอินเทอร์เน็ต อายกับการใส่ชุดว่ายน้ำนะ <laughs> ชุดว่ายน้ำลายเสือคุณสามีซื้อให้ มิดชิดหน่อยนะ นี่นะคะเพื่อนๆให้ดูรอบๆ เดินเล่นริมชายหาดได้ค่ะ เดี๋ยวพัดจะเดินไปเดินกลับแป๊บนึงนะ ทิ้งสามีอยู่คนเดียวนานไม่ได้ค่ะเพื่อนๆอ่ะชายหาดขาวๆคลื่นสูงมากค่ะ คลื่นสูงประมาณ1 เมตรครึ่งนะเพื่อนๆคลื่นสูงประมาณ1 เมตรครึ่งค่ะ โอ้ คลื่นสูงมากคลื่นสูงมาก โอ้ โอ้ มานี่เลยโอ้ยเมาคลื่นนะคะ เมาคลื่น อันตรายนะคะห้ามว่ายน้ำเดินริมชายหาดได้ค่ะ คลื่นสูงมากเลยค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ สวัสดีทักทายค่ะสาวๆ คุณสามีนั่งอยู่คนเดียว <laughs> มาทะเลภูเก็ตนะคะได้แต่เดินชมวิว ลงว่ายน้ำไม่ได้ Are you okay? Not hot. Good for sit here.
How many what?
Four people. Not good for internet, I think.
You have to take some videos, then you can.
To do on YouTube, right? มาดามขี้อายหน่อยนะคะ อยู่ภูเก็ต ตอนนี้เราอยู่หาดสุรินทร์ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทักทายค่ะ พี่ต้อยสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่หาดสุรินทร์ค่ะ คุณนุช หาดสุรินทร์นะ ไปยืนได้แป๊บเดียวเหมือนจะเมาคลื่นนะคะเพื่อนๆ แล้วแฟนเขาก็กลัว สัญญาณชัดเจนไหมคะเพื่อนๆ สัญญาณชัดเจนไหม แฟนพัดก็กลัว โทรศัพท์ตกน้ำนะคะ ดูอะ น่ากลัวค่ะเพื่อนๆ หินก้อนใหญ่มาก คนไทยจะแต่งตัวมิดชิดเล่นน้ำทะเลนะคะเพื่อนๆนั่งอยู่ริมทะเล มาดามนอร์เวย์จะเรียบร้อยหน่อยนะคะ มาดามนอร์เวย์จะไม่ค่อยโชว์เปรี้ยวนะคะ ชุดว่ายน้ำลายเสือ ก็จะมี สวัสดีทุกๆ user เลยค่ะ เสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะเพื่อนๆ You can hear me? ผู้ชายแอบถ่าย ผู้ชายแอบถ่าย <laughs> ผู้ชายแอบถ่ายรูป สวัสดีค่ะ คุณเจเจ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแชร์ก่อน We will go there and back. It's okay. Or if we go there and back, the chair is still for us. Only bring the money, right?
You want to go now?
What time do you want to go? You want to sit here first? I will go and back. สวัสดีค่ะ เสียงสัญญาณเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เสียงสัญญาณเป็นยังไงบ้าง เอาวิวสวยๆมาฝาก Maybe the picture not clear. ขอบคุณค่ะ คุณนุชสายปังขอบคุณค่ะ Are you working? คุณนุชสายปังทำงานเหรอคะ อยู่บ้านเหรอคะ เสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะ คุณนุชสายปัง เสียงสัญญาณชัดเจนไหม มีคลื่นอยู่ที่ทะเลนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่ทะเลภูเก็ตมีคลื่น แต่ไม่ค่อยแน่ใจในสัญญาณอินเทอร์เน็ต <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจในสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ เสียงชัดเจนอยู่เนาะ เสียงชัดเจนอยู่เนาะ ถ้าพัดจะไปไลฟ์ในช่อง Renu นี่ ไม่แน่ใจในสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะเพื่อนๆ อ๋อชัดเหรอคะ เสียงสัญญาณชัดเนาะ แสดงว่าโดนปิดกั้นหนักมากค่ะ แสดงว่าโดนปิดกั้นหนักมาก โดนปิดกั้นหนักมากค่ะ งั้นพัดจะไปลองไลฟ์ในช่อง Renu ดีกว่านะเพื่อนๆ จ้า เดี๋ยวพัดขออนุญาต โอเค เดี๋ยวพัดจะเอาไปลงใน YouTube ดีกว่านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ user เลย เดี๋ยวพัดขอลงจากช่อง เขยบุรีรัมย์ก่อนนะคะ เดี๋ยวพัดจะไปลองไลฟ์ในช่อง Renu วาไรตี้ดูค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ